พี่เดชมีงาน skill contest นะครับก็เป็นกิจกรรมแข่งเลี้ยงระหว่างมีชิโร่นะครับX1 กับ Persona แล้วก็โคกุของมาซึเอะกับซันเก้กินลินของเปปุแต่ที่ผมจะมาพูดวันนี้ผมอยากจะให้มาดูว่าพัฒนาการของปลา แต่ละตัวมันเป็นยังไงเพราะว่าต้องบอกว่าโครงสร้างต้องบอกงี้ body ดีกว่า body ของ ซันเก้ของมาซึเอะค่อนข้างดีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูโคกุที่เป็นของมาซึเอะเหมือนกันนะครับแต่ตัวโคกุจะมีใบ cer แต่ว่า ซันเก้จะไม่มีใบ cer เดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการผ่านไปประมาณปีกว่าหน้าตาปลาจะเปลี่ยนไปขนาดไหนแต่จะบอกว่าปลาแม่งดีจริง มาตัวแรกครับเป็นโคกุของมัตสึเอะ ตอนนี้ปลา ตอนที่เราได้มาประมาณ 16 เซนอย่างนี้ดีกว่าครับเป็น 16 เซนแล้วก็แต่ตอนนี้มัน 65 เซนละ ไม่ใช่เป็นปลาที่กินเก่งอะไรมากมายนะครับแล้วก็โตไปเรื่อยๆครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้อัดอาหารมากนะครับก็มีบางช่วงบางตอนที่อัดแล้วก็ช่วงนี้ที่ถ่ายอยู่เนี่ยอากาศมันค่อนข้างเย็นฉะนั้นปลามาเลย drop นิดนึงนะครับไม่ใช่ drop ครับมันอากาศมันเย็นมาเลยฝ้ามาเลยขึ้นตรงนี้หน่อยเดี๋ยวใส่ยานิดหน่อยเดี๋ยวก็หายละ ตัวนี้ให้ดูโครงสร้างอย่างนี้ก็แล้วกันของมาเซนะครับว่าโครงสร้างมันค่อนข้างใหญ่ นะครับดูตัวนี้ก่อนก็แล้วกันดูแถบเนี้ย ตอนนี้เหรอตอนนี้ถ้าเช็ค ไซส์ตอนนี้หางล่างอยู่ที่ 64 เซน นะครับ64 กับปลา3 ปีก็ถือว่าเข้าซันไซ นะครับเข้าซันไซเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จับทายานิดหน่อย นะครับ ก็เขียนนิดหน่อยแล้วก็ ตรงนี้เหมือนกันครับตรงนี้ก็เป็นชิมิขึ้นมาดำๆอยู่หน่อยนึง จะเก็บไหมเดี๋ยวค่อยดูอีกทีแต่ก็คิดว่าน่าจะเก็บครับเก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็โอเคแล้วเป็นอีกหนึ่งตัวที่รู้สึกว่าเฮ้ยเลี้ยงปลาของมัตสึเอะครับมันค่อนข้างอย่างนี้เลย น่ารักไม่ใช่ปลาที่แพงนะต้องบอกว่าไม่ได้ปลาแพงแล้วก็ตัวนี้พี่เดชเอาขึ้นประมูล ผมจำได้ว่าตอนนั้นอยู่ หลักพันต้นๆมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะถ้าจำไม่ผิดคือหลักพันต้นๆแค่นั้นเองแต่ว่าที่เอาขึ้นมาให้ดูเพราะว่าอยากให้รู้ว่าปลาของมัตสึเอะเฮ้ยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ มันอยู่ที่ว่าเราเลี้ยงแล้วเราใส่ใจกับมันมากน้อยขนาดไหนแล้วเรามี พัฒนาการของตัวมันมากขนาดไหนแล้วก็กรรมวิธีของเราที่เราทำให้ปลามันดีเกิดขึ้นมาได้ อันเนี้ยตัวแรกของมัตสึเอะ เดี๋ยวดูตัวต่อไปของมัตสึเอะเหมือนกันนะครับ ตัวที่2นะครับคือต้องบอกว่าตัวนี้จริงๆอ่ะ ไม่ได้จะเอา คือไปเอาตัวแรกนะครับไปรับตัวแรกแต่ว่าตัวที่2อ่ะมันอยู่ในบ่อเดียวกันก็เลยลองตักขึ้นมาดู ตัวนี้เอามาไม่ได้คิดอะไรนะเอามาเพราะว่า body มันดี ต้องบอกอย่างนี้คือไม่ได้ดูลวดลายไม่ได้ดู แดงไม่ได้ดูความหนาความแน่นเลย ดูแค่ body อย่างเดียว อ่ะมาดู ตัวนี้เหมือนกันครับ หัว ไหล่ดูเด็ อันนี้ดูแค่ body นะอย่าไปดูอย่างอื่นนะอันนี้แนะนำให้ดู body อย่างเดียว ไหล่ หัว ไหล่แล้วดูข้อหางดิคือข้อหางอย่างนี้ดูที่มือผม เป็นก้อนหนาเบ้อเริ่มอ่ะ เป็นก้อนแบบก้อนเบ้อเริ่มเลยแค่นี้เองตัวนี้เลือกมาไม่ได้คิดอะไรมากเอามาเอา body มัน ตอนมัน peak ๆนะ ต้องบอกตอนมัน peak ๆก็คือมันแน่นกว่านี้แต่ว่าช่วงนี้มัน หน้าหนาวผมก็ลดอาหารลงเป็นน่าจะ2 อาทิตย์แล้วที่ไม่ได้ให้อาหารนะ มันก็เลยซูบลงไปหน่อยแต่ว่า ให้ดูว่าถ้าสมมุติว่าอย่างนี้ เอาปลาตัวเมื่อกี้โคกัว เอาแดงของอันนู้นอะมาใส่อันเนี้ย เอาแดงของอันนู้นมาใส่อันนี้ คือเหมือนกับอะไรอ่ะเอาปลา2ตัวมารวมเป็นตัวเดียวกันอ่ะคิดดูดิ เนี่ยแล้วยกไหล่มันเริ่มมันมาเห็นไหมเนี่ยพอเริ่มนิ่งแล้ว เริ่มนิ่งเราก็เลยทำอะไรกับมันได้ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ไม่ใช่ว่ามัตสึเอะเป็นปลาเป็นฟาร์มที่เราไม่เคยเลี้ยงนะครับ เป็นฟาร์มที่เราไม่เคยรู้จักเราก็เลยไม่อยากจะเอามันขึ้นมาแต่ว่าคุณลองดูเด็ เนี่ยอันนี้ขนาดไม่ได้อัดนะไม่ได้อัดมากไม่ได้ก็เลี้ยงแบบปกติตัวเนี้ย ตัวเมียจ้า ปูดขึ้นมาให้เห็น กันชัดๆ ปูดขึ้นมาให้เห็นเลย อยากให้ดูเลยพอเอาปลาขึ้นมาทีหนึ่งครับก็ขึ้นมาตรวจเช็คว่าเอ้ยปลามีแผลมีอะไรไหมอะไรแค่นี้แต่ถามว่าโอเคอย่าตัวเนี้ยอย่าไปดูเรื่องอื่นอย่าไปดูเรื่องแบบเฮ้ยดูแดงดีแดงนู่นเนี่ยแดงมันไม่เคยดีครับตัวนี้ต้องบอกว่าแดงมันที่เลือกมาเพราะว่า body มันดีถ้าเทียบกันเมื่อกี้กับตัวเมื่อกี้ ตัวเนี้ย body ดีกว่าตัวนู้นเยอะ นะครับอ่ะเรามาวัดไซส์กันดูเท่าไหร่ เมื่อกี้เท่ากันครับ ไอ้นี่ ที่60เดี๋ยวก่อนนะ62นี่ซ้ำ 62ฉะนั้นเนี่ย ปลามันมาพร้อมกัน ไอ้นู่นมาตอน15เซนมั้งไอ้นี่ก็มาไม่ต่างกัน นะครับ แดงก็ตอนนั้นข้อหางตรงนี้ก็ยังไม่ขึ้นแต่ตอนนี้ มันเลอะมันขึ้นมาแล้ว ถามว่าจะเก็บไหมก็คงไม่เก็บครับตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย เลี้ยงไปแบบประดับบ่อมีแดงตรงนี้ขึ้นอีกต่างหาก ที่ชอบมันอย่างที่บอกอะเราจะมีปลาที่ชอบของเราไว้สักตัวหนึ่งโดยที่แบบ ก็กูชอบอะ โอ้จะขายออกก็เสียดายจะให้ใครก็เสียดายมันจะมีนักเลี้ยงทุกคนที่เป็นอย่างเงี้ยคือปลาตัวนี้ไม่ได้สวยไม่ได้ดีไม่ได้อะไรเลยแต่กูชอบ แล้วก็พัฒนาการของมันก็ปกติครับไม่ได้หวือหวาไม่ได้ อะไรอ่ะไม่ได้ล่ำโตเร็วขนาดนั้นผมมองว่าส่วนตัวผมมองว่าปลาซันไซอ่ะขึ้นไซส์6ได้อ่ะขึ้นไซส์6ก็โอเคแล้วนะ มันก็เป็นของมันไปโอเคโตไซส์1ไซส์1ไซส์2ไซส์3อย่างเงี้ยพอเป็นนิไซไซส์4ขึ้นไซส์5แล้วพอขึ้นเป็นซันไซก็ขึ้นเป็นไซส์6 60กว่าๆอย่างเงี้ยตัวเนี้ยก็เริ่มเป็นซันไซ นะครับ เข้าอากาศซันไซก็คือยังไม่ถึงอ่ะยังไม่ถึงดี อ่ะอันนี้ before ตอนได้มาแม่งดีอย่างนี้เลยแม่งดำแม่งสวยแล้วมาดู after นะดู after นะกรุณาดู <laughs> มาดูแทนแทน คนละตัวป่ะดูดิคนละตัว
คนละตัวป่ะ
คนละตัว หยิบมาผิดไม่ใช่ตัวเดียวกันแหละครับต้องบอกงี้ตัวเดียวกัน คือ มันเป็นโชว่าต้องบอกงี้มันเป็นโชว่าฉะนั้นพอมันเป็นโชว่าการที่ดำมันจะหลุดในตอนเล็กตอนเด็กอย่างเงี้ย ก็เรื่องของมันเพราะว่ามันเป็นเบบี้ซูมิแต่เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งมันเริ่มโตขึ้นพัฒนาขึ้นดำมันก็จะเริ่มกลับมาคือผมอะต้องบอกว่าผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องดำมันหายนะ ดำมันหายไม่ซีเรียสแต่แดงมันหายเนี่ยโคตรซีเรียสเลยถ้าแดงหายอันเนี้ยเหนื่อย เนี่ยดำมันจะหายเดี๋ยวมันก็มาโมโตมันมีอยู่แล้วเนี่ยเห็นปะโมโตมันมีอยู่แล้วดำมันมีอยู่แล้วมันก็มีเนี่ยลายๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มา มีโมโตลายๆอย่างเงี้ยปลาเล็กผมไม่ค่อยซีเรียสเลย หน้ามีมาแล้ว ตรงนี้มันก็มีฐานของมันอยู่อย่าไปซีเรียสกับมันถ้าดำมันหายคุณจะกรุณาซีเรียสกับมันว่า แดงมันหายถ้าแดงมันหายไอ้เนี่ยโคตรซีเรียสเลย แล้วถามว่าปลาโตไหม แม่งก็อยู่ประมาณ ตอนแรกเท่าไหร่41 42 41โดยประมาณแค่นี้เอง อันนี้เป็นปลากิจกรรมอีกหนึ่งตัวของปีที่แล้วนะครับก็ไม่ได้มีรางวัลอะไรติดกลับมาอันนี้เป็นปลาที่ เน้น เข้าร่วมเน้นเฮฮาเน้นปาร์ตี้เพราะว่า งาน skill ของพี่เดชค่อนข้างเฮฮาปาร์ตี้สนุกอะครับต้องบอกงี้ปลาไม่ได้อะไรมากมายอย่าไปคิดเลยเยอะ คิดแค่มีเพื่อนเลี้ยงปลามีกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นโอเคแล้วอ่ะปลาหมุนควงสว่างเลย เพราะอะไรเพราะโดน ยาสลบ อ่ะ นี่ โอเคสวยงาม เดี๋ยวเราค่อยๆรอดำ ปลา โตเร็วมากเกินไปก็ไม่ดีแต่โตช้ามากเกินไปก็ไม่ถูกใจเจ้าของ <laughs> แค่นั้นเอง รอดำปิดหน้าครับรอดำปิดหน้าตอนนี้ก็42เหมือนเดิม มาดูตัวต่อไป อันนี้เป็น ตันโจชิโร่ชิริ ต่างกับ อะไรวะตันโจโชว่ายังไง ผมเคยคุย มันอยู่ที่ breeder ครับว่า breeder เขาทำอะไรคือถ้า breeder เขาทำตันโจโชว่ามันก็คือตันโจโชว่าแต่ถ้าเขาทำเป็น ชิโร่แล้วมันออกมาเป็นตันโจผสมด้วยเนี่ยก็จะกลายเป็นตันโจชิโร่อย่างนี้นะครับ
Okay.
ปลาตัวนี้ได้มาไม่มีอะไรมากเลย เดินแล้วมาสะดุดลูกตาอ่ะมาดูตัวจริง ตืดตืดตืดดูก่อนอ่ะตัวจริง <coughs> ปลาตัวนี้ก็ เอาตรงๆนะตอนเนี้ยตอนที่ณปัจจุบันที่ยังหวังกับมันอยู่นะ ต้องบอกงี้อ่ะเดี๋ยววางเซอร์ก่อน ปัจจุบันที่ยังหวังกับมันอยู่ก็คือ หวังให้ดำตรงเนี้ยที่มันมีเป็นก้อนลายๆคันเนี้ย ขึ้นมาปิดบริเวณตรงนี้แค่นั้นเอง ขึ้นมาปิดบริเวณตรงเนี้ยให้มันไม่เว้าเพราะว่าตันโจมันไม่เต็ม นะครับอันนี้ไม่ได้ทำเลยตันโจมันไม่ได้เต็มพอมันไม่ได้เต็มมันก็มีอยู่แค่นี้ก็หวังแค่ให้ดำมันขึ้นมาปิดหน้าแค่นั้นเอง ปิดในตันโจแต่ว่า ก็รอมาเท่าไหร่วะ2 ปี จะมาไหมยังไม่รู้ยังตอบไม่ได้ ก็เอาขึ้นมาดูพัฒนาการครับเพราะว่าเมื่อกี้เอามาเซขึ้นมาหมดแล้วก็ตอนนี้เป็น ปลาที่มีใบ cer ที่อยู่ในบ้านแล้วตอนนี้ บอกได้เลยครับดูได้เลยไม่ต้องไปคิดอะไรมากตัวผู้ชัดๆตอนนี้เหรอ61อ่ะลองเทียบกันดูเมื่อกี้ครับ อันนี้61เมื่อกี้ตัวแรกอะซันเก้ที่เป็นของมาเซ่ครับ61 62เท่ากันแต่ body ความล่ำเนี่ยเห็นป่าวว่ามันต่างกัน อ่ะให้ดูเลย อ่ะ body ความล่ำมันต่างกัน แต่ถ้าสำหรับท่านใดที่มี บ่อตื้นๆนะครับไม่ได้ลึกมาก แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาเรื่อง ปลาทองย้อยตัวนี้ ถือว่าใช้ได้เลยโมโตมาครบทั้งคู่แล้ว นะครับโมโตมาครบทั้งคู่ทุกอย่างมาดีหมดแล้วดำเริ่ม finish หมดแล้วใกล้หมดแล้วเหลืออย่างเดียวคือที่หัวที่หน้ากับก้อนตรงเนี้ย ตอนปีก่อนเนี่ย ตรงเนี้ยมันยังไม่มา แต่ตอนเนี้ยเริ่มเห็นว่ามันมาแล้ว ก้อนตรงเนี้ยแล้วถ้าสังเกตตรงเนี้ยครับลองสังเกตดูดีเนี่ย ดำเนี่ยมันมีที่ปากแล้วตรงเนี้ยมันมีฐานแล้วเห็นป่ะข้างเนี่ยมีฐานฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าดำมันขึ้นมาก้อนนี้แล้วก็ปิดหน้าบริเวณตรงนี้นะโอ้โหจบ ใครอยากจะเอาเข้าไปเก็บต่อก็สุดแท้แล้วแต่หรือจะเก็บหรือเราจะเก็บเองเดี๋ยวดูอารมณ์ก่อน ว่างทำหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้าว่างก็ทำไม่ว่างก็ปล่อยมันตามปกติเพราะว่า เหลืออยู่ข้างลำตัวอีกหน่อยรอดำ ตรงนี้อีกหน่อยแค่นั้นเองตัวนี้ก็ เลี้ยงกันอยู่ได้ยาวๆครับมันยังสนุกอยู่ ตัวนี้เป็น ชิโร่อุชิริของ Bloodline Godzilla Number Three นะครับก็ ตอนนั้นที่ผมได้มา16เซน นะครับปลามันยัง ไม่ค่อยอะไรมากมายแต่ว่าตอนนี้ปลามันเริ่มขยายไซส์คือผมส่วนตัวผมไม่ค่อย ซีเรียสในการที่ปลากินลินมันจะโตช้าหรือโตเร็วแต่ว่าผมอะแล้วแต่ได้เลยว่า โตเร็วโตช้าก็ได้ไหมก็ได้นะผมก็ไม่ได้ติดเพราะว่าโตช้าก็ดี ไม่อะไรดีไม่เอาจะบอกว่ายังไงอ่ะ มันโตช้าก็ดีนะ เพราะถ้ามันโตเร็วบางทีมันก็ตายเร็ว <laughs> ไม่ค่อยได้ให้อาหารอัดอาหารได้น้อย ตรงนี้ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้จริงๆอ่ะขอพูดนอกเรื่องก่อนก็แล้วกันก่อนหน้านี้มันมีปลาใหญ่อยู่ประมาณที่ของบ้านลูกค้าของบ้านคุณบอยเนี่ยอยู่บ้านผมประมาณ10กว่าตัว เกือบ11ตัวหรือ12ตัวมันเป็นปลาใหญ่ทั้งหมดพอเราให้อาหาร อันนี้ก็เป็นอีกเกร็ดความรู้ถ้าเราให้อาหารบ่อที่มีปลาใหญ่ด้วยนะครับปลาเล็กเนี่ยมันจะกินได้ช้าเพราะว่าบางทีปลาใหญ่มันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันปลาเล็กมันเบียดเข้าไม่ทันนะครับตัวนี้ชื่อมีชื่อด้วยนะตัวนี้ชื่อโบบะใช่ใช่ ได้มาตอนนั้นวันที่ เดือนมีนา2566สิใช่2566เดี๋ยวมาดูตัวจริงดีกว่า ดูในรูปมันก็ยังไม่เท่าไหร่ดูตัวจริงก็ไม่เท่าไหร่หรอก พูดเพื่อ <coughs> อ่ะ ตอนนี้เหรอมาดูก่อนดีกว่า มี ชิโร่ที่เราเลี้ยงแล้วเราต้องทำใจว่ามันอาจจะมีแดงขึ้นมาที่ ที่ในจุดที่ไม่พึงประสงค์บ้างนิดๆหน่อยๆถ้าเราเก็บเราก็เก็บอย่างเงี้ยบางทีมันมีแบบนิดๆหน่อยแต่ว่าตรงเนี้ย โอเคมันเริ่มแบบเริ่มเครียดละเริ่มเครียดเพราะว่าปลามันตักขึ้นมาก็บอกเลยครับปลาตัวนี้ตัวผู้ โมโตก็ไม่ได้มีอะไรมากมายมีโมโตข้างนี้ จุ๋มจิ๋มอะไรมากมายก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกครับปลาตัวนี้เป็นปลากิจกรรมที่เราเล่นมา เราได้มาจริงๆอย่างที่บอกครับเลี้ยงเล่นปลากิจกรรมของที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเพชรโต้โค้ยฟาร์มโค้ยหมากหรือที่อะไรอ่ะที่ไทยนิปปอนก็ เล่นเอาสนุกเอาขำๆครับเอาเพื่อนฝูงเอาเฮฮาก็ ตัวนี้ก็ไม่ได้หวังว่ามันจะไปยังไงก็แค่แบบเฮ้ยถ้ามัน ผมก็ดูนะจากเท่าที่ดูตอนนี้ไม่เห็นดำอยู่ตรงนี้แล้วก็คิดว่าคงไม่น่ามาถ้ามาก็มาแค่ตรงนี้ตรงนี้อีกหน่อย กลางลำตัวก็เปิดโล่งไม่มีอะไรมาก ดำก็ตามที่เห็นเลยใช่ผู้1,000,000%ไซส์เหรอ ไซส์ตอนนี้ก็ เท่าไหร่อ่ะ53โอเค53ก็ ไม่ค่อยได้หวังอะไรกับมันมากตัวนี้ไม่ค่อยได้หวังว่าแบบเฮ้ยมันจะโตอลังการเต็มที่จริงๆนะตัวนี้ปลาบางตัวผมเต็มที่นะหวังแค่ไซส์6ตัวนี้เลยนะหวังแค่ไซส์6ไซส์6กว่าๆ65เนี่ยผมก็ว่ามันก็เต็มกลืนสำหรับ มันแล้วนะ เท่าที่ผมคิดนะคนอื่นอาจจะใหญ่ได้มากกว่านั้นแต่ก็แล้วแต่แต่ว่าผมหวังกับมันจริงๆอะปลาแต่ละตัวผมหวังแตกต่างกันอย่างตัวโคกุก็หวังให้มันไซส์7แล้วผมก็หวังอย่างเงี้ยผมหวังแค่ไซส์65ผมก็พอกับมันละถ้ามันจะเกินกว่านั้นก็ถือว่ากำไรที่เราหวังแค่นั้นเองครับ ตัวนี้ขายไหมขายครับ ขายถูกๆก็แอบเสียดายกูเสียดายทุกตัวแหละ <laughs> พูดทำไม อ่ะมาดูปลากิจกรรมอีก หนึ่งรอบที่ผมก็ยังเก็บไว้อยู่เพราะว่าก็ผ่านมาตั้งแต่ปี 66อ่ะ ปีนี้68ก็ตีสัก7 67ก็แล้วกันก็ผ่านมาประมาณ2ปีแล้ว ผมก็ยังเก็บมันไว้อยู่นะครับก็เป็นปลาคาราชินะครับของ Yellow Monkey ทั้งคู่เลยมีชื่อเป็นภาษาไทย มั่งมีกับล่ำซำแต่ผมไม่รู้ว่าใครคือล่ำซำใครคือมั่งมีต้องไปถามผบ.ผมเข้าไปกดตั้งแต่ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวมาดูพัฒนาการของมันดีกว่าว่าตอนนี้ตอนนั้นมันได้มามัน13เซนถูกไหมครับตอนนี้13เซนใน2000 October 2022 ตุลา2022ก็ถ้าตีก็ตีกลมๆสัก ตอนนี้เท่าไหร่วะ25อ่ะ3ปีเข้าปลาเข้า3ปีแล้วเพราะตุลา เอ้ยต้องตุลาดิตุลา ถ้าตุลา2025มันก็เท่ากับ3ปีถูกป่ะตอนนี้มันก็เกือบจะเข้า3ปีแล้วอ่ะมาดูเลยดีกว่าว่า ตัวขนาดไหน ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งแต่ตอนไซส์เล็กอะเราไม่รู้หรอกตัวผู้หรือตัวเมีย แทนมาดู อ่ะเป็นยังไง ตัวนี้ นะครับก็ ค่อนข้างใหญ่ ตัวเมียทั้งคู่นะครับ อย่างที่บอกครับผมงดอาหารปลามาประมาณเพราะว่าอากาศเย็นผมงดอาหารปลามาประมาณ2อาทิตย์แล้วอะงดเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนค่อนข้างเร็วแล้วก็ช่วงนี้น้ำมันเย็นค่อนข้างสูงฉะนั้นเนี่ยก็งดลงไปก่อนตัวนี้เหรอตัวนี้ไซส์อยู่เท่าไหร่แล้ว63ครับ63 64ฉะนั้นเนี่ยผมถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยผมจะเลี้ยงไม่ค่อยล่ำมากไม่ค่อยอัดมากให้เขาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นะครับ ไม่ติดรางวัลไม่ติดรางวัลช่างมันเพราะว่า อย่างที่เราบอกครับเราเอามัน <laughs> แต่ติดรางวัลบ้างก็ดีนะแต่ไม่ติดก็ไม่สี แต่ดูครับสังเกตดูดีๆว่าเฉดสี2ตัวเนี้ย เฉดสีตัวเนี้ย จะเข้มกว่า จะเข้มกว่าอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าอะไรเพราะว่าบอกเลยครับอันนี้ตัวผู้ชัดๆลูดไปข้างลำตัวแล้วก็รู้ครับเนี่ยลูดข้างลำตัวแล้วก็รู้แล้วตัวสักๆคีบสากแก้มสากข้างลำตัวสากรู้ทันทีพลิกเพศดูก็ไม่ต้องพลิกเพศดูก็ยังรู้เลย ไซส์ไหน ไม่สู้ตัวนู้นหรอก ตัวนี้มันไซส์56ครับ ดูจากสายตาก็รู้แล้วใครใหญ่กว่ากัน เอ้าหลบสิพี่ ใช่ครับ56 57โดยประมาณไอ้ตัวนี้มัน60กว่าละ ก็คาราชิทั้งคู่ครับ ขายไหม ขายครับเป็นไงครับกับ ปลากี่ตัวแล้วก็ไม่รู้ถ่ายแล้วก็ไม่ได้นับ
คนไทยก็ไม่ได้นับ
คนตักคนพูดคนเดียวไอ้คนถ่ายก็คนเดียว ก็คือทั้งหมดทั้งมวลอ่ะคือไม่ใช่อะไรเพราะว่าสืบเนื่องกันอย่างที่คุยกันตอนแรกก็คือของปลากิจกรรมของพี่เดชอ่ะเราก็เลยมีนั่งคิดว่าเฮ้ยเราก็มีปลาเก่าๆของงานกิจกรรมของพี่เดชนี่หว่าเราก็เลยเอาขึ้นมาดูบ้างทั้งที่บางตัวก็ไม่ใช่กิจกรรมบ้างบางตัวก็เป็นกิจกรรมแล้วเราก็มาดูพัฒนาการของ ปลาบ้านเราเองเหมือนกันว่าโอเคว่ามันไปในทิศทางไหนแล้วเราจะเพิ่มอะไรแล้วเราจะลดอะไรก็แค่นั้นเองสำหรับบ่อทุกบ่อบ้านทุกบ้านคนเลี้ยงทุกคนไลฟ์สไตล์ต่างกันต้องบอกอย่างนี้มันอยู่ที่ว่าเราสามารถทำอะไรกับ บ่อนั้นได้ทำอะไรกับการเลี้ยงปลาของเราให้พัฒนาไปให้ดีขึ้นสิ่งสุดท้ายที่ผมจะฝากณเวลานี้ก็คืออากาศมันค่อนข้างเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเช้าบางทีโอ้ผมอยู่สมุทรปราการ วันนั้นเท่าไหร่วะ19ว่า18 19เงี้ย
8
โอ้โหเช็ดมา18เฮ้ย ผมยังไม่เคยได้18ตั้งแต่เด็กเด็กอะโอเคเคยแต่พอโตขึ้นมารู้สึกว่ามันไม่ค่อยละ ก็ โห18องศาแล้วคิดดูในน้ำเรามันจะ drop ลงไปอีกเท่าไหร่นะครับลองคิดดูฉะนั้นอะงดอาหารได้ก็งดอาหารไปก่อนล้างกองให้เรียบร้อยนะครับมีปลาใหม่ก็ กักโรคกักยาให้เรียบร้อยนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นมาเราจะต้องมานั่งเสียใจที่หลังนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็จะฝากสุดท้ายที่สุดก็อยากให้ทุกคนเข้าไปร่วมงานกิจกรรมของเพโตรโคยฟาร์มนะครับสกิลมีปลาทั้ง4สายพันธุ์นะครับ3ฟาร์มให้เราเข้าไปเลือกก็สมัครได้ตามด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็หรือว่าถ้าใครไม่รู้จักก็โทรติดต่อที่เบอร์ด้านล่างโทรหาพี่เดชได้เลยหรือโทรหาพี่ตู่ได้เลยนะครับก็ ไม่มีอะไรละ ไม่ใช่ไม่มีอะไรเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าครั้งต่อไปเราจะพาไปที่ไหนไปดูปลาสวยๆหรือบ่อสวยๆที่เรากำลังจะเริ่มลงมือทำในปีนี้มีมาให้ชมเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาของบ่อแต่ละบ่อที่เราเริ่มที่จะเข้าไปขุดเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณไหนแล้วก็กิจกรรมดีๆที่ปีนี้เราจะมีให้ผู้ชมทุกๆท่านเข้ามาดูเรานะครับผมก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ